ต้องถาม นก sun conure green cheek อ่า green cheek บวกกับ cinnamon นะครับ cinnamon tail เป็นนกตังออสเตรเลียนะครับ ถ้าผมถามฝรั่งเขา จะคุ้นเคย ครับลูก จากลูกป้อน เองจากเล็กๆ นี่จะใช้เนี่ยฟัก ครับผม ครับผม ครับผม
ครับผม ครับผม
สำหรับบ้านนกพวดหลงดินก็ ปีนี้ย่างเข้าปีที่ห้าแล้วมั้งครับผมเลี้ยงเริ่มต้นจากเลี้ยงเลิฟเบิร์ดต้นทุนแค่ประมาณ สามพัน กว่าบาท ตอนนี้มูลค่านกที่บ้านน่าจะ ห้าหก แสนได้นะครับ ก็เริ่มจากเล็กๆนั่นแหละครับหัด เพาะขยายพันธุ์ แล้วก็ พัฒนาการจนกระทั่งฟักเองเลี้ยงลูกตั้งแต่หนึ่งวันได้ครับ ปัญหาช่วงนี้ดินฟ้าอากาศมันมีผลนะครับแต่ว่าตั้งแต่ผมเอามาฟักเอง เราก็จะควบคุมอุณหภูมิในการฟักได้ ปัญหาอีกอันหนึ่งก็คือ อาหารวัตถุดิบมักจะมีปัญหาเรื่อง การขาดแคลนอย่างเช่นเมล็ดทานตะวันที่เราชอบไซส์ที่เราชอบ ถ้ามันขาดตลาดแล้วก็ ผมก็พยายาม ใช้ อาหารที่มันเกิดขึ้นกับบ้านเราและผลไม้ให้มากที่สุด แล้วก็แนวทางหลายท่านบอก เลี้ยงนกต้องให้พวกวิตามินให้เยอะให้เขาไข่ดกแต่ผมว่ามันเป็นการทรมานสัตว์ ให้อาหารเพียงพอเขาอ้วนท้วนสมบูรณ์เขาให้ผลผลิตเท่าไหร่ก็แค่นั้น เพราะผมถือว่าอย่างน้อย ถ้าการให้สารเคมีหรือว่ายา ในเรือในในร่างกายเขาเนี่ย ที่เขากินเข้าไป มันจะเป็นสารที่ตกค้างให้กับนกจะทำให้นก ผมคิดว่ามันทรมานสัตว์อะ แค่เขาเป็นสัตว์ที่เราเชยชม ไข่เท่าไหร่เกิดเท่าไหร่ก็เอาเท่านั้นแต่ว่ามันก็ทำให้เราอยู่ได้ ข้อสำคัญเราต้องรักเขาครับไม่ได้ว่าหวังว่าจะเอาเงินเอาทองนะครับ ชีวิตหนึ่งชีวิตมีค่าแต่ว่าเราจะไปตีค่าว่านกที่นี่แพงเรารักเป็นพิเศษ ผมให้อาหาร เหมือนปกติครับนกราคา กี่หมื่นผมก็ให้เป็นปกติ เพราะผมถือว่าเขาคือชีวิตหนึ่งอ่ะเกิดมาสวยไม่สวยผมเลี้ยงหมดก็คือมาตรฐานเดียวนะครับ